เฮ้ยมันมีแมงมุมอะแมงมุมอยู่บนบนข้างหลังคอมอะมันโดดมาทำไงอะทำยังไงอะทุกคนกลัวแมงมุมโอ๊ยขนลุกเลยอะไม่ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไม่ถ้าโดดมานี่คือกระโดดออกจากจากไอ้นี่เลยนะเก้าอี้ stream เลยนะเดี๋ยวนะกลัวแมงมุมงี้แงถ้ามันโดดมาทำไงอะระแวงแล้วหนึ่งเออไม่กลัวกันเหรอกลัวตัวอะไรกันอะแมงมุมแมงสาบจิ้งจกทุกแมงอะเพชรกลัวทุกแมงอะแมงอะไรแมลงแมลงแมงอะไรกลัวหมดทุกแมงอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพชรไม่ได้มองคอมเมนต์เท่าไหร่กำลังมองแมงมุมอยู่เตรียมวิ่งถ้ามันกระโดดเฮ้ยเดี๋ยวอะมันจะโดดเปล่าอะทำยังไงถึงจะรู้อะมันขยับไปขยับมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วยิ่งมันไต่สูงยิ่งน่ากลัวแป๊บนึงนี่ไม่ได้นี่ไม่สนุกแล้วเนี่ยเฮ้ยมันหายมันหายไปแล้วเฮ้ยมันหายไปแล้วอะอ่านคอมเมนต์อ๋ออ๋อมันลงต่ำมันลงต่ำมันอยู่นู่นมันอยู่กำลังจะอยู่หลังคอมแล้วอะขยับไปขยับมาเมื่อไหร่จะไปอะ